สวัสดีครับเต้ครับ วันนี้มาอัปเดตกับทวงคืนเสื้อผ้าเก่า EP 3 ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราอยากจะเล่าว่ามันไม่เป็นไปตามที่เรา plan ไว้เลยโดยสิ้นเชิงทุกอย่างพังพินาศเนื่องจากเพื่อนที่ทำงานของเราอ่ะขอให้เราไปช่วย support เขาที่ site ซึ่งทำให้ routine ของเราเปลี่ยนไปหมดเลย ทั้งการคุมอาหาร ทั้งการ weight training พังสุดๆ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะครับ ขออนุญาตอัปเดตจากน้ำหนักก่อนนะครับ ปัจจุบันน่ะลดลงไปเหลือ 82.20 นะ ก็คือลดกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าการคุมอาหารน่ะ เนื่องจากเราต้องไป onsite ช่วยเพื่อนเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ routine เราเปลี่ยนหมด ร้านอาหารที่เราเคยไปกินประจำก็เปลี่ยนเป็นร้านอาหารตามสั่งแทน ซึ่งมันก็ยากนะที่จะแบบกินให้ clean ได้ เราก็เน้นอาจจะแบบมันน้อยหน่อย หรือว่าเน้นเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแทนอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าพอใช้ได้ เนื่องจาก routine เราเปลี่ยนเนาะเราไป onsite เราไม่ได้มีสถานที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ในการที่จะแบบ weight training ที่เหมาะสม เราก็เลยหาตรงนี้ weight training ก็เลยถือหายไปเลยสำหรับสัปดาห์นี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังมี cardio ใช่ไหมที่เรายังทำอยู่เป็นประจำโดยการที่เราวิ่งตามโปรแกรมของ Garmin ใช่ไหมระหว่างอาทิตย์ 3 ครั้ง แล้วก็วันเสาร์หรือวันอาทิตย์จะเป็น long run อีก 1 ครั้งใช่ไหมโดยที่ระหว่างอาทิตย์ 3 ครั้งอ่ะก็เป็นการวิ่ง session ละ 20 นาทีต่อเนื่องทั้ง 3 ครั้ง แต่ว่าเราวิ่งใช่ไหมแล้วเรามาดูผลย้อนหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา happy กับผลลัพธ์มันนะเพราะว่าครั้งที่ 1 กับครั้งที่2อ่ะเรารู้สึกว่าเราวิ่งได้ไม่ดีเท่าไหร่ วิ่งไปเหนื่อยไปจังหวะการวิ่งก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอ แต่ว่าครั้งที่3อ่ะเรารู้สึกว่าจังหวะการวิ่งเราดีมาก เราวิ่งแล้วเราไม่ได้เหนื่อยเท่าแต่ก่อน เราก็ดู heart rate ก็ไม่ได้สูงเท่าแต่ก่อนด้วย เราก็รู้สึกว่าร่างกายเรามีพัฒนาการนะแต่ว่าปกติเราจะไป long run เช้าวันเสาร์ใช่ไหมแต่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะเพื่อนๆ เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลยเราก็เลยยังไม่ได้ไปวิ่งเลยเช้านี้ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะว่าเราอาจจะวิ่งตอนเย็นหรือว่าอาจจะวิ่งวันถัดไปแทน แต่ว่ารับรองว่าไม่ skip แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับเข้าออฟฟิศแล้ว แล้วก็ routine เราก็น่าจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นการคุมอาหาร การ weight training การ cardio เราน่าจะกลับมาทำได้แบบเต็มที่100%เราคิดว่าพัฒนาการเรายังโอเคอยู่นะ แล้วก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะครบ 1 เดือนพอดีที่เริ่มลดน้ำหนัก อาจจะเรามาลองดูอีกทีว่าใน 1 เดือนที่ผ่านมามันดีขึ้นไหมนะครับ เราก็ลองดูว่าเราต้องปรับปรุงอะไรสำหรับ 5 เดือนที่เหลือด้วย ครับ งั้นวันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย